สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เจอกันอีกครั้งกับติวฟรีกับพี่ท็อป Day 34 แล้วนะครับ วันนี้จะมาเน้นเกี่ยวกับมุมและเส้นขนานเหมือนเดิม ซึ่งเรื่องวันนี้เราจะเน้นที่เส้นขนานเป็นหลักนะ เราจะมาลองทำโจทย์เรื่องเส้นขนาน แต่อย่าลืมว่าเทคนิคในการดูเส้นขนานจริงๆแล้วมันมี2ส่วนก็คือมีมุมที่เท่ากันและมุมที่รวมกันได้ 80 องศา เดี๋ยวพี่จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามุมที่เท่ากันส่วนแรกถ้าเป็นมุมตรงข้ามอย่าง 1 กับ 4 1 กับ 4 ตรงนี้มันตรงข้ามกันมันก็เท่ากัน 2 3 2 3 ตรงข้ามก็เท่ากัน 5 8 ก็เท่ากันและ 6 7 แบบนี้ก็เท่ากันดูไม่ยากเลยถ้ามุมแย้งภายในจะเท่ากันก็ 3 กับ 6 มุมแย้งภายใน 4 กับ 5 ก็เท่ากัน แล้วก็มุมแย้งภายนอก 1 กับ 3 ก็เท่ากันหรือ 2 กับ 7 ก็เท่ากันนี่ก็เป็นมุมแย้งภายนอกหรือมุมสมในก็ยังเท่ากัน 1 3 1 5 2 6 หรือ 8 4 ก็เท่ากันจริงๆแล้วหลักการพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องท่องจำเราใช้บ่อยๆเราก็จะคุ้นชินกับมันเองหรืออีกส่วนที่2ก็คือมุมที่รวมกันได้180องศาอย่างเช่นอะไร3 5 ตรงนี้รวมกันได้180องศาแน่นอนเป็นมุมภายในของเส้นตรง3 5 4 6 ก็180องศาหรือ 7 8 5 6 ก็รวมกันได้เป็น180องศาจริงๆแล้วถ้าเรามองมันเป็นเส้นตรงเราก็จะสามารถใช้สูตรว่ารวมกันได้180องศาได้ทั้งหมดโจทย์วันนี้พี่ก็จะเอามา 5 ข้อเหมือนเดิมไปลองทำว่า pre-test ออกลักษณะแบบไหนจับทริคก็ได้แล้วนำไปลองทำโจทย์ด้วยตัวเองนะครับข้อที่ 1 เขาบอกว่าเขามีเส้นขนาน AB เส้นขนานของเขาคือ AB และ DE AB กับ DE เนี่ยเส้นขนานกัน ค่าของ x ตรงกับข้อใด เขาถาม x ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นมุมที่ไม่ได้อยู่บนเส้นขนานแบบนี้ พี่แนะนำให้ลากเส้นตรงแบ่งมุมออกเป็น2ส่วน เราก็จะสามารถใช้หลักการของเส้นขนานในการวิเคราะห์หามุมได้อย่างง่ายดายซึ่งแน่นอนเส้นตรงนี้ก็จะต้องขนานกับเส้นตรงที่เป็นเส้นตรงหลักแน่นอน เรามาวิเคราะห์กัน ตรงนี้เป็น 40 ใช่ไหมครับ อาศัยมุมแย้งมุมตรงข้าม ตรงนี้ก็จะต้องมีขนาด 40 องศาด้วย อีกส่วนหนึ่งมุมนี้เป็น x มุมนี้ก็จะต้องเป็น x ด้วย ซึ่งเมื่อมองดูแล้ว ตรงนี้รวมกันได้เท่าไหร่ 60 องศา เราก็สามารถตั้งสมการได้ว่า x บวก 40 เท่ากับ 60 แสดงว่า x ของเราก็จะเกิดจาก 60 ลบด้วย 40 มีค่าเท่ากับ 20 องศานั่นเอง ตอบข้อที่ 4 นะครับ จำไว้นะครับทริคก็คือถ้ามุมไม่ได้อยู่บนเส้นขนานให้แบ่งมุมออกเป็น2ส่วน ใช้หลักการนี้ได้กับทุกข้อเลยนะครับ ต่อมาข้อ2เขาบอกว่าพิจารณารูปต่อไปนี้มี AE กับ CD เนี่ยขนานกัน AE แล้วก็ CD ขนานกัน เขาให้หามุม BCD ว่ามีขนาดกี่องศา BCD ก็คือมุมนี้นะครับปึ๊บ มุมนี้เลย คือมุม BCD ว่ามีขนาดกี่องศา ซึ่งเราก็ยังใช้ทริคแบบเดิมเหมือนเดิม ก็คือมุมตรงนี้ไม่ได้อยู่บนเส้นขนาน ให้น้องๆลากเส้นแบ่งมุมตรงนี้ออกเป็น2ส่วน ซึ่งเส้นตรงที่ลากก็ย่อมขนานกับเส้นตรงหลักนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ดังนั้นเราก็ใช้หลักการเดิม มุมภายในตรงนี้ของด้านบนรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่ามุมตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบ 130 มีค่าเท่ากับ 50 องศา ในส่วนของตรงนี้บวกกันได้ 70 โจทย์บอกมาแล้ว แสดงว่ามุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ 70 ลบ 50 เหลือ 20 ใช้หลักการมุมแย้งเหมือนเดิม มุมแย้งตรงนี้ 20 ตรงนี้ก็ต้อง 20 เหมือนกัน ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ให้หาคอดีว่าเป็นมุม BCD ก็ตอบเลย 20 องศานะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่ากขเนี่ยขนานกับคงและจช ซึ่งรูปขนานกันหมดเลยกขคงและจช โดยมีเส้นตรงชซเนี่ยตัดเป็นจุดลอลิงรอเรือและวอแหวน มุมที่รวมกับ x ได้ 180 องศามีกี่มุม ซึ่งเขาบอกว่ามุม x เนี่ยรวมกับมุมใดบ้างทำให้เกิดมุม 180 องศา เรามาเช็คกันเลย มุมที่ทำให้เกิด 180 องศาต้องคือมุมแรกก็คือมุมนี้ใช่ไหมครับ เพราะเป็นมุมของเส้นตรง เราก็ใช้มุมสมในที่เป็นมุมสมในกับมุมนี้ก็คือมุมนี้ด้วย และมุมนี้ก็ได้ 3 มุมแล้ว จากนั้นมุมที่รวมอีกฝั่งหนึ่งล่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งนี้ก็รวมกันได้ 180 องศาเหมือนกัน ก็เป็นมุมที่ 4 5 และ 6 แสดงว่าข้อนี้ตอบว่ามุมที่รวมกับ x ได้ 180 องศามี 6 มุมข้อที่ 3 นะครับ ต่อมาข้อที่ 4 เขาบอกว่ากขกับคงเนี่ยขนานกัน โดยมุมกขงเนี่ย70กขง70และมุมกงข60มุมกงคกลางเท่าไหร่กงคกงคก็คือมุม x ตรงนี้มีขนาดกี่องศานั่นเอง เราใช้หลักการของอะไรก่อน เราใช้หลักการของรูปสามเหลี่ยมว่ามุมภายในสามเหลี่ยมจะเท่ากับ180องศาเพื่อหามุมตรงนี้ว่ามุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เท่ากับ180องศาลบด้วย70และ60ก็จะได้มุมตรงนี้เท่ากับ50ในมุมนี้50อาศัยหลักมุมแย้งเหมือนเดิม มุมแย้งของเราฟึบฟึบฟึบแสดงว่า x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ50องศา ซึ่งตรงกับข้อที่1นะครับ ตอบข้อที่1ต่อมาข้อที่5ข้อที่5เขาบอกว่า AD เนี่ยขนานกับ BC เส้นตรง AD กับ BC ขนานกัน ดังรูปซึ่งขนาดของมุม x เป็นเท่าใด เขาถามว่ามุม x ของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เราก็ใช้หลักการเดิมอย่างที่พี่บอก ถ้ามุมไม่ได้อยู่บนเส้นขนานให้ใช้เส้นตรงแบ่งมุมออกเป็น2ส่วน เราก็ลากเส้นตรงนะครับ ตรงนี้เราก็ลากนะครับ แบ่งมุมเป็น2ส่วน และอีกส่วนหนึ่งมุมนี้ก็ไม่ได้อยู่บนเส้นขนาน เราก็แบ่งด้วยเหมือนกัน เราก็จะใช้หลักการของเส้นขนานในการดูมุมเหมือนเดิม ดูจากซ้ายไปขวานะครับ เรามาดูมุมนี้ก่อน มุมนี้มีขนาด 24 องศา แสดงว่ามุมนี้ก็ต้อง 24 องศาเหมือนกัน มุมตรงนี้รวมกันได้ 59 อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเกิดจากเท่าไหร่ 59 ลบ 24 ซึ่งจะเท่ากับ 35 นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นมุม 35 ตรงนี้ 35 แล้ว ตรงนี้ก็ต้อง 35 ด้วย เราใช้หลักการมุมตรงข้ามนะครับ ก็จะได้ 35 จากนั้นมาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาตรงนี้ 38 38 ดังนั้นตรงนี้ ก็ต้อง 38 ด้วย ตรงนี้ก็ 38 ด้วย แสดงว่ามุม x ของเรามีค่าเท่ากับ เอา 35 รวมกับ 38 ได้เป็น 73 องศานะครับ ตอบข้อที่ 3 นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องการประยุกต์ใช้เส้นขนาน เราต้องมีความรู้เรื่องมุมที่เท่ากันและมุมที่รวมกันได้ 180 องศา จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องมุมได้นะครับ ดังนั้นน้องๆลองไปฝึกทำข้อสอบดู แล้วมีอะไรก็สอบถามมาทางไลน์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ